ตามที่ปัจจุบันมีบุคคลนคําภาพหรือคลิปของตัวเองในลักษณะลามกอนาจารนะครับเ,เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนะครับหรือกลุ่มลับที่มีการเก็บเงินค่าสมาชิกนะครับแล้วผู้ที่อยู่ในคลิปได้รับผลประโยชน์นไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือสิ่งอื่นใดน,นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ทางสำนังกงานแห่งชาติได้ดำเนินการจับกลุ่มปักปามาโดยตลอดนะครับแต่ก็ยังมีผู้ที่ละเมิดนะครับก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาเรียนถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในการกระทําการดังกล่าวนะครับอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นในเรื่องประสงค์แห่งการค้านะครับผลิตหรือเผยแพร่สื่อะมกอนาจารนะครับซึ่งอันนี้นเป็นความผิดตามประมวลหม,หมายาญามาตรา 287นะครับมีอัตาโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน60,000บาทนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะผิดในเรื่องการนำเข้าข้อมูลสรื่อคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะลามกนะครับและประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14อนุ4มีอัตาโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทนะครับส่วนในกรณีครอบครองสื่อลามกถ้าเป็น สื่อที่เป็นบุคคลอายุ18ปีขึ้นไปเนี่ยไม่ผิดนะครับไม่มีกฎหมายนะครับแต่หากครอบครองสื่อลมกเด็กนะครับหรือที่ต่างชาติเรียกว่าชายพรนกรฟีนะครับอันนี้จะเป็นจะมีอัตราโทษนะครับตามประมวกฎหมายอาญามาตรา27/1น,นะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน1แสนบาทนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงเซ็ก r ครีเอเตอร์ Sec or, หรือพรทับเบอร์นะครับตามที่เรียกกันนะครับก็หรือผู้ที่คิดอยากทําเนื้อหาที่มีลักษณะลามกนะครับแล้วก็ไปนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อหวังผลทางการค้าหรือประโยชน์นะครับโดยเฉพาะเรื่องในตัวเงินหรืออย่างอื่นเนี่ยนะครับคือนอกจากในแง่กฎหมายที่ท่านอาจจะถูกดําเนินคดีแล้วเนี่ยนะครับ ขอให้คิดถึงอีกแง่หนึ่งคือแง่การใช้ชีวิตนะครับวันนี้ท่านถ่ายนะครับวันนี้ท่านนําภาพนพําพิปตัวเองเนี่ยสู่โลกออนไลน์นะครับซึ่งมันจะไม่หายไปไหน,นครับมันจะวนเวียนอยู่ในโลกออนไลน์นะครับวมน่ในวันหนึ่งที่ท่านออกจากวงการนี้ไปนะครับหรือท่านไปนมีครอบครัวครับหรืออนาคตอาจจะมีบุตรหลานเนี่ยมาเห็นคลิปเห็นภาพเราเนี่ยนะครับ ผู้ที่ไ้รับผลกระทบโดยตรงก็คือตัวท่านและบุคคลรอบข้างน,นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนอย่าหวังแก่เงินนะครับมันจะตามหลอกหลอนไปตลอดไปนะครับซึ่งถ้าหากพี่น้องประชาชนพบเห็นการทำผิดนะครับสามารถแจ้งมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์159 9, 9้บตลอด24ชั่วโมงครับขอบคุณครับ